สวัสดีครับพบกับรายการพระบ้านๆครับวันนี้พิมพ์ตุ๊กตาเล็กครับ ลงรักปิดทอง เนื้อผงพุทธคุณครับ นี่เลยครับ แห้งๆครับ ส่องดูข้างในหนึกๆแน่นๆนี่เลยครับ พิมพ์ตุ๊กตาเล็กไม่รู้ว่าเข้าพิมพ์เซียนหรือเปล่านะครับองค์นี้ ผมก็ไม่ทราบครับ พี่ๆอาจารย์ท่านใดเอ่อพอมีความรู้ ให้คำแนะนำกันได้นะครับ องค์นี้สำหรับองค์นี้ครับผงพุทธคุณสวยดีครับส่วนตัวชอบครับ นี่เลยครับลงรักเดิมๆทอง ปิดทอง เล็กๆครับ ก็ประมาณ เล็บนิ้วโป้งครับ เล็บเล็กๆเอาไปเลี่ยมทองก็น่าจะสวยอยู่ครับตรงนี้ ผงพุทธคุณ แห้งครับดูภายนอกแห้งๆครับ แต่ส่องดูก็ ฉ่ำดีครับ มันดีครับสวัสดีครับ